เจ้าเจ้าเขาไม่พี่บ้าน
อะไร
อยู่
ทิศมา
เห็นพระคุณเจ้าอยู่บ่ล่ะ
เห็น
พี่ทิศเอ๋ย
ผมว่าเออผมว่ามันอยู่
มาตำลุงใช่
นี่นี่
พี่มานั่งพี่เจ้า
ที่ว่าเห็นผ่านไปหรอกคือ
มันนอนอยู่ที่
เออเพิ่นนอนแล้วเพิ่นมานอน
เอาพ่อใหญ่เริ่มได้พ่อใหญ่ลูกหลานมาครบแล้ว ต้องเดินอย่างนั้นลูก
ดีอยู่ ดีดี
เอาลุงทิศเนี่ยจับพานดอกไม้ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาว่า เดี๋ยวลุงน้าพาว่า กราบพระก่อนกราบพระก่อน กราบใครกราบมันพร้อมกันคนละครั้ง ลุงทิศจับดอกไม้ขึ้นนะเดี๋ยวพาว่านะขออนุญาต คุณโยมนะพาว่าว่าตามอาตมา อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งพระพุทธ
ซึ่งพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อาจารย์อาจารย์ตรงนี้ ว่าอรหังสัมมาพร้อมกัน พร้อมกันเลย อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ กราบ เอารัตนาศีลห้าทีนี้
มะยัมพันเต วิสุงวิสุรักขณทายา
ไปเรื่อยๆ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มยัมพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติสิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ขออาราธนานิมนต์อาจารย์ได้สวดมาติกาและก็พิจารณาผ้าบังสุกุลเป็นลำดับสืบไปขออาราธนาครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาเทติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภ ธัมมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมา มหคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาเหนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาจาตาธัมมาปหิทาธัมมาอาจาตปหิทาธัมมาอาจาตารัมมนาธัมมาปหิทารัมมนาธัมมาอาจาตปหิทารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย